ยักยักยักสู้กันแบบยักยักรบกันไปหลายยกยังไม่ยอมพัก จึงลืมตัวไม่รู้ว่าตัวเป็นยักษ์ไม้ทั้งป่าก็พังหักโล่งราบเลี่ยนเตียน ท่านสมภารรู้เข้าก็มาห้ามปราม ไม่เอาความก็อย่าได้มาเบียดเบียนเซ็นสัญญาสันติภาพลงทะเบียนและเชิญยักษ์ชั้นเซียน
สวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับวันนี้ขออนุญาตข้ามฟากไปรีวิวฝั่งญี่ปุ่นบ้างนะครับผมเห็นคนญี่ปุ่นบางคนมารีวิวปืนจีนผมบอยปืนจีนขอข้ามฟากไปรีวิวปืนญี่ปุ่นบ้างละกันนะโอเคไม่โกรธกันนะครับโอเคครับวันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้าตัว Tokyo Marui Sig Sauer 228 โอเคไหมอัดลมสปริงนะครับนะมาดูกันครับแค่แพ็กเกจอย่างที่บอกครับโอเคไหม อย่างที่บอกว่ามารุอิเนี่ย แค่เห็นกล่องก็น่าเล่นแล้วมันเป็นความละมุนที่แบบว่าไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะครับ คือแบบ โคตรเนียนโอเคนะครับเปิดกล่องมาเราเจออะไรบ้างเราจะเจอคู่มือของเขานะครับชุดคู่มือของเขาโอเคไหม แล้วก็จะเจอ ปืน magazine แล้วก็ ลูกกระสุนทดสอบของเขานะครับมาดูกัน ชิ้นงานเป็นยังไงบ้างนะครับบอกเลยว่าชิ้นงานโคตรเนียนโคตรเนียนนะครับ โครงสร้างเป็นพลาสติกเกือบทั้งตัวนะครับแต่ว่าสิ่งที่ได้มาคือ โลโก้ของเขาความละมุนของเขานะครับคือผมก็ใช้คำว่าความละมุนแล้วกันนะครับ มีโลโก้มีอะไรมาพร้อมโอเคไหมไม่รู้ในภาพเห็นชัดหรือเปล่านะครับ Sig Sauer นะครับ228นะครับโอเคไหมนะครับ โครงสร้างเป็นพลาสติกก็จริงแต่ว่าอย่างที่บอกครับมารุอิเขาเน้นเนียนโอเคป่ะ ลายเขานี่แบบว่าเป็นพลาสติกก็จริงแต่คมนะครับน้ำหนักอาจจะค่อนข้างเบาผมว่าน่าจะประมาณ400กว่ากรัมประมาณนี้นะครับแต่ว่าพอเวลาจับแล้ว balance มันรู้สึกเลย balance มันค่อนข้างดีนะครับใช้เป็นปืนสำรองในสนามก็ได้หรือ เข้ากองถ่ายในราคาที่พอสมควรอยู่ที่1,000 กว่าบาทนะครับอัดลมสปริง1,000 กว่าบาท ความแรงที่วัดได้อาจจะน้อยกว่าเจ้าตัว พวก KWC แต่ก็ความแรงก็เยอะกว่า HFC นะครับความแรงอยู่ที่ 190 ถึง 210 ฟุตต่อวินาที นกง้างเล่นได้นะครับมี safe นะครับตัวนี้มี safe นี่ง้างนกเสร็จปุ๊บ safe นี่ตัวนี้ดันขึ้นนะครับปุ๊บตรงนี้ดันขึ้นนะครับจะลั่นไม่ได้นะครับแต่อย่าพยายามไปกดมันเดี๋ยวมันหักนะครับปลด safe นะครับแต่ตัวนี้ไม่จริงๆธรรมดาเรากดลงนี่มันจะลดนกนะแต่ตัวนี้ไม่มีลดนกโอเคไหม โอเคไหมป่ะไปดูกันว่าใช้ได้ไหมบอกเลยว่ามารุอิ ผมค่อนข้างตั้งความหวังไว้กับเขาสูงพอสมควรเพราะว่า ตั้งแต่ได้ยินชื่อมาก็รู้กันอยู่ว่ามารุอินี่ไม่ธรรมดานะครับนะแต่ว่า วันนี้บอกเลยว่าขอข้ามเรื่องยิงหลอดไปนิดนึงเพราะว่า ไม่ไหวจริง วันนี้ไม่ไหววันนี้เรากระป๋องแล้วกันเนาะโอเคไหม กระป๋องก่อนแล้วกันนะไอ้หลอดนี่คงข้ามไปก่อนเลยแล้วกันหลอดไม่ไหวจริงๆวันนี้กระป๋องเห็นไหม เห็นกระป๋องไหม โอเคนะอยู่นี่นะครับมาเดี๋ยวมาดูกันว่าเอาอยู่ไหม โอเค เป็นไงบ้างกับเจ้าตัว Sig P228 Marui อัดลมสปริงนะครับ อันนี้มีจุดที่ผมขอติงนิดนึงตัวนี้ไม่สามารถถอดสไลด์ได้เหมือนกับของปืนจริงนะครับ ไม่สามารถถอดสไลด์เหมือนพวกแก๊สได้นะครับแต่ยังหาวิธีถอดอยู่ยังไม่เจอนะครับ ต้องบอกนิดนึงอันนี้ผมบอกเลยนะ ผมเพิ่งมาถึงผมก็ลองให้ดูเลยนะครับ ลูกหมดสไลด์ไม่ค้างขึ้นสไลด์ไม่แขวนนะครับ ก็โอเค เกรดน่าสะสมนะครับเหมาะกับการสะสม เหมาะกับการเข้าฉากละครนะครับในราคาพันกว่าบาท พันกลางๆเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับพันกลางๆนะครับตัวเป็นพลาสติกก็จริงแต่ว่าชิ้นงานดู ลายเขาโอเคไหม โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ผมบอกตรงว่าผมบอยปืนจีนแต่ผมไม่ได้ถือข้างหางจีนตลอดนะ คือผมบอกเลยว่าผมค่อนข้างเป็นกลางนะครับแล้วก็หลายคนบอกว่าการที่พี่บอยบอกว่าขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนเขาไม่รู้ว่าผมเป็นพ่อค้านะครับผมเป็นพ่อค้านะครับนะมีญาติผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเขาบอกมาว่าเด็กสมัยนี้เขาไม่รู้คำว่าขอบคุณที่อุดหนุนหมายถึงอะไรนะครับนะก็ลองดูแล้วกันหาดูในตลาดนะครับ <laughs> ใครให้พูดไง ผมก็มีขายอย่างนี้เหรอ <laughs> โอเคนะแล้วมีอะไรดีๆจะรีวิวให้ดูอีกนะโอเคนะสวัสดีครับ